มาเบิ่งพ่อใหญ่หัวล้านนะครับผมสูตรใดอีกเนาะบาดนี้เนาะคือได้กินฮอดปลาแกเลื่อนพุ่นเนาะบาดนี้เนาะเอา เมนูอีหยังอีกบาดนี้สินำไข่สินำเสนออีกเออเอามื้อนี้นะครับผมเอาปลาแกเลื่อนนะครับผมเออใส่เกียร์จักหน่อยนะครับผมเอาปลาแกเลื่อนลงไปต้มนะครับผมอ้าวต้มพอเดือดบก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 บแล้วก็สิมากัดกินปลา ตัวตัวมันจะแขวหักบักรุ่นเบิดปากพุ่นเด้นั่นน่ะเออเอา เอาบัดนี้ก็เอาแกเลื่อนขึ้นมานะครับผมหลังจากที่เอาปลาแกเลื่อนคือเราไปต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาขึ้นมาบัดนี้เขาก็จะมาเลี้ยงกันไว้นะครับผมจากนั้นเราก็เอาน้ำสไปนะครับผมเอาเทลงไปผสมกับเครื่องอ่าอันนี้นะจะเป็นน้ำตาลนะครับผมเออ นะอาจจะเป็นน้ำอ้อยน้ำตาลนะครับผมผสมใส่กันนะครับผมจากนั้นนะครับผมเราก็จะนำเทียนนะครับผมนี่เป็นเทียนโอ้ยเทียนพรรษาหลวงพ่อก็เอามาละลายเบิดเนาะเออเอาพอดีละเขาพรรษาเทียนกำลังไหลนะครับผมเอาลงไปต้มนะพี่น้องเออหลังจากเอาลงไปต้มเสร็จเรียบร้อยละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะบัดนี้เฮาก็สิมา อ่าเฮ็ดเป็นพิมพ์นะพี่น้องเอออันนี้ทำเป็นพิมพ์นะครับผมโอ้เอาบ่แม่นน้ำตาลดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันเทียนที่หีบนี่ละอ่าบัดนี้เขาก็แกะพิมพ์ออกพี่น้องเออโอ้ ไล่อื่นก็มีบ่เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะเออมาเฮ็ดมาเฮ็ดเอาปลาแกปลาแกเลื่อนนี่เนาะเอออันอื่นมีบ่เฮ็ดเฮ็ดอันนี้โอ้แปลกๆเนาะพ่อใหญ่นี่เนาะเออเอา หลังจากนั้นเขาก็เทน้ำเชื่อมใส่นะครับผมแล้วก็พ่นสีนะพี่น้องเออ เอากินได้บ่กินได้เนาะบัดนี้เออพ่นสีกับสีกับปังเลยบ่บัดนี้เออเอาบัดนี้ก็กินนะครับผมโอ้ยของหวานพี่น้องของหวาน